วันนี้นะคะ วันที่ 3 ตุลาขอเชิญไปปั่นกับมูลนิธิคุณ งาน Yes
Yes
We Can เริ่มที่คุณค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะไปช่วยกันลด PM 2.5 กันนิดหนึ่งนะคะ ปั่นจักรยานไปกัน
วันนี้เรามาปั่นทำอะไรกันครับเนี่ย
เราทำเพื่อโลกครับ
เพื่อโลกใช่ไหมครับ
รักโลก
ไม่รักลูกใช่ไหม
รักลูกที่
อ๋อรักลูก <laughs> อ้าวอ๋อละ
ลูกทิ้งไว้อยู่หาดใหญ่เลยเนี่ย โอ้ตอนนี้นอนหลับปุ๋ยเลย
ดีนะครับ ชื่อพี่นายนะครับในลุงนายก็ได้นะครับ เส้นทางวันนี้ก็ไม่มีอะไรยากเราก็จะปั่น เลาะคลองแสนแสบนะครับ บางช่วงก็ต้องมีการยกจักรยานข้าม เพราะว่า มันทางไม่ต่อเนื่องนะครับ เบรกแรกเราก็จะไปเบรกที่สมันเตา ไม่ใช่สมันแตนนะครับสมันเตาตรงนายเลิศ
ในเรือ
ครับผม
ที่เป็นเรือใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นกาแฟขนมปัง
เป็นเรือที่อยู่ข้างใน
หลังจากนั้นเราก็จะไปข้ามแยกใหญ่ข้ามแยกใหญ่คือมันจะมีถนนใหญ่ก็คือแค่ถนนตรงสี่แยก ราชปรารภใช่ไหมตรงท่าเรือประตูน้ำอะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เราพอถึงพันทิพย์เราก็เบียดขึ้นไปปั่นบนฟุตบาทได้ ช่วงนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แต่เราจะ regroup ก่อนที่จะไปถนนใหญ่ แล้วก็ปั่นเข้าชุมชนบ้านครัว ผ่านโบเบ้แล้วก็เข้านางเลิ้ง นางเลิ้งนี่ก็จะไป หาของกินตามเรื่องตามราวนะครับผม ก็ พักผ่อนได้เลยช่วงนั้นก็ประมาณชั่วโมงนึง หลังจากนั้นเราก็จะปั่นไปผ่านฟ้านิดเดียวนะครับ แล้วก็นั่งเรือกลับ
มูลนิธิคุณนะครับ ที่เป็น แม่งานของเราวันนี้นะครับ เราสตาร์ทไว้ตั้งแต่เรือ
18มากันมั้งคะ
วันที่18
โอ้เยี่ยมเลย
นี่ลงส่วนคุณเจฟฟี่ก็ตอนนี้ก็ทำช่อง Bicycle Diary อยู่ใน YouTube นะครับ ก็ เนี่ยทีม One Fine Day ก็น่าคาดว่าน่าจะได้
ได้ครับ
นะครับติดตามแล้วก็
อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวขอวิดีโอแป๊บนึงนะครับ1 2 3แล้วก็เฮเบาๆหน่อยนะครับ
เบาๆ
เบาๆ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาปั่นกับ มูลนิธิคุณและมศวประสานมิตรนะครับ ในงาน Yes We Can นะครับ
ทีมผมนี่ยิ่งกว่าพอ สกายเรียนไม่ได้ยกครับผม
<laughs> ยกเหนื่อยกว่าปั่นละ วัดดิสงสารามวัดมักกะสัน เดี๋ยวไปรอนับในคลิปแล้วกันว่ายกกี่ยก อันนี้กล้ามเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอ้ได้เจอทางเรียบแล้วรู้สึกดี
ยางมาต่อยเหี่ย
โรงแรมในเลิศพาร์คนะครับ Park nai Lert
เดี๋ยวตรงนี้ก็น้อยละตอนต่อไปน้อยละไม่มีเลย
นั่งครับนั่งเลยนั่งเลย
คำว่า Park nai Lert เหมือนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นคนอังกฤษเรียกก่อน นายเลิศคือเจ้าของบ้านนะคะ หรือว่าพระยาภักดีนรเศรษฐ์ก็มาสร้างบ้านหลังนี้เมื่อ 105 ปีที่แล้ว ก็ท่านทำเมื่อก่อนที่นี่เป็นที่นาเวิ้งว้างไปหมดเลยชื่อว่าทุ่งบางกะปิ ซื้อที่มาด้วยราคาตารางวาละ 8 สตางค์ แล้วก็พอท่านมาสร้างบ้านพักตากอากาศที่นี่อะค่ะ แล้วก็ให้คนมาจัดสวน แล้วก็เปิดให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามาพักผ่อนได้ทุกวันอาทิตย์ แล้วฝรั่งเห็นเขาก็เลยเรียกว่าเป็น park หรือเป็น park เพราะคนไทยยังไม่รู้จักคำว่าสวนสาธารณะ เขาก็เลยเรียกติดปากกันมาว่าเป็น park ของนายเลิศหรือเป็น park nai Lert ในปัจจุบัน บ้านหลังนี้พิเศษยังไง คือเป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลัง แล้วก็ผ่านช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่สองมาด้วย ไม้ที่เราเอามาสร้างตรงเนี้ยคือเมื่อก่อนนายเลิศท่านมีธุรกิจต่อเรือเดินสมุทร ไม้เหลือเป็นจำนวนมาก ก็เลยเอาไม้เนี่ยมาต่อ แล้วก็ทำเป็นบ้าน
ครับผมก็สวัสดีครับผมแจ็คนะครับจากร้านดีกว่าเดิน Better Than Walk นะฮะก็วันนี้ทาง มูลนิธิคุณแล้วก็มศวรวมถึงทาง Bicycle Diary เนี่ยนะครับก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ งานปั่นเที่ยวแนวใหม่นะครับลดฝุ่น PM 2.5 New Normal คือทาง Better Than Walk เราเนี่ยเป็น ร้านทำทัวร์จักรยาน อย่างเช่นวันนี้เราจัดเส้นทางให้เราเป็นคนจัดเส้นทางให้จากมศวประสานมิตรนะครับ
มศว
จากมศวเนี่ยเราจะขี่ไปเที่ยวกันที่นางเลิ้งโดยใช้เส้นทางเลียบคลองแสนแสบนะครับ เป็นทางเดินของ ทางกทมที่ก็จัดไว้ให้เลียบริมคลองมา โดยมาหยุดที่ Park nai Lert ดื่มกาแฟสมันเตาคาเฟ่ สวยๆนะครับมาแล้วก็เส้นทางเนี่ยก็จะไม่ยากเราก็จะไม่ได้เน้นว่าคุณต้องเป็นนักปั่นจักรยานนี่แต่จริงๆแล้ว เราต้องการให้คนรู้ว่าการเดินทางด้วยพลังงานบริสุทธิ์จริงๆพลังงานบริสุทธิ์ด้วยจักรยานเพราะจักรยานเป็นยานพาหนะที่ใช้ตัวเรากล้ามเนื้อเราเป็นเครื่องจักร ก็ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนนะครับได้สุขภาพพลังงานแล้วก็ความเพลิดเพลินด้วยยังไงเองเนี่ยถ้าใครสนใจเข้าไปดูที่ Facebook ของเราก็ได้นะครับ facebook.com/betterthanwalk นะครับดีกว่าเดินหรือว่า search หาดีกว่าเดินใน Google ก็ได้ better than walk ขึ้นหมดแน่นอนหรือว่าไปที่เว็บไซต์เราครับ www.betterthanwalk.com นะครับก็จะเจอเราได้แล้วก็ติดต่อกันมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็จิ๋วโชคดีมากเลยที่มาเจอน้องภูมิแล้วก็เจอยูแล้วก็แจ็คนะคะ เพราะว่าเรามี ความคิดเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันคือเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีทำกิจกรรมอะไรไปบ้างในนามของมูลนิธิคุณ นะคะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะจัดกิจกรรมอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการปั่นขึ้นมา ก็เลยมีเจฟฟรีย์เข้ามานะคะมันก็เลยเป็นแบบเรื่องที่มันขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็คนที่เป็นไฮไลท์ที่เหมือนกับเวลาเราทำอะไรขึ้นมาในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาช่วยตลอดคือพี่ก้องนะคะดังนั้นเดี๋ยววันที่ 18 ก็จะมีพี่ก้องมาช่วยปั่นสนุกๆในมศว แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยววันนั้นน่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะดูว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่อเนื่อง ในนามของทางมูลนิธิคุณก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานวันแรกวันนี้เป็นงานเปิดตัว เดี๋ยวเราก็จะมีวันที่ 18 แล้วก็มีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะฮะจริงๆวันนี้มีหลายคนร่วมกันนะครับมศวก็เป็นส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณ จริงๆแล้วต้องขอบคุณผู้บริหารมศวที่เห็นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็จัดให้มีกิจกรรมนี้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งในอนาคตเองถ้าจะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือสังคมถ้าเราก็ยินดีช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ
อ๋อสนใจบอมตันซื้อ one fine day ขอบคุณครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
One Fine Day One Fine Day สปอนเซอร์จักรยานมาในวันที่ 18 นะครับ
โอ้หมายถึง แจกเป็นรางวัล
คุยกับใครไว้ครับ คุยกับใครไว้คุยกับใครไว้คุยกับใครไว้
กี่คันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเมียจัดการให้ครับใจเย็น
ได้ครับ ก็ตอนแรกเป็นไซด้าถ้าวันนี้พูดดีหน่อยจะได้บอมตัน
แจ็คของหมดมาพอดี
ขอบคุณมากครับที่มาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณมูลนิธิขอบคุณคุณเจฟฟี่ขอบคุณทางมศวทุกคนนะครับที่ให้โอกาสเรา แล้วก็คิดว่า เราจะได้รับใช้กันไปอีกนานนะฮะตอนนี้เดี๋ยวส่งต่อให้ทาง Park nai Lert ครับ เดี๋ยวจะพาเรา ขึ้นไปชมบ้าน แล้วคุณใหม่ครับนี่ขอบคุณ Park nai Lert ด้วย
เคยเห็นคุณใหม่ในทีวีอยู่เรื่อยๆเลย จริงๆใช่ไหมเคยออกรายการ
ครับก็นะครับ Park nai Lert ก็ยินดีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นในแง่ของ ในบ้านนะครับที่ได้ทำการอนุรักษ์มากว่า100 ปีแล้วนะครับ ต้นไม้ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนอยู่นะครับ เราไม่ได้เผื่อแผ่แค่ตรงนี้ แต่ยังรวมไปถึงถนนวิทยุด้วยที่นายเลิศเนี่ยได้ปลูกต้นจามจุรีไว้ตลอดแนว และทาง Park nai Lert เนี่ย ก็พยายามที่จะอนุรักษ์ต้นไม้เหล่านี้เอาไว้นะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ
น้องแต้มเหรอ
แต้มจุดๆเลยค่ะ
น้องแต้มแต่ดาวอยู่ข้างๆรูปปั้น
รถเฟียที่เราเห็นทางด้านหลังน้องแต้มก็เคยนั่งค่ะนายเลิศก็ขับพาน้องแต้มนั่งไปด้วย นั่งได้ค่ะ แต่ขออนุญาตไม่จับสิ่งเล็กๆหรือของที่จัดแสดงไว้นะคะ ใช่ค่ะ ขออนุญาตเชิญดูในด้านนี้ในขวดสีเขียวนี้นะคะ คือขวดน้ำมะเน็ตเป็นธุรกิจแรกของนายเลิศเลย คือปกติเขาก็จะมีเป็นลูกแก้วข้างบน พอจะทานก็คือกดลูกแก้วลงไปที่ปากขวดทางด้านบนนะคะ ลูกแก้วก็จะค้างไว้แล้วก็ดื่มได้ ท่านก็นำเข้ามาจากที่ประเทศสิงคโปร์มาขาย ตอนนั้นฝรั่งจะชอบทานเพราะว่าแบบไม่มั่นใจในน้ำประปาเมืองไทยว่ามันสะอาด ก็จะกินน้ำมะเน็ตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมีทุนส่วนหนึ่งท่านก็เลยอยากเป็นนายห้าง เพราะเมื่อก่อนในห้างก็มีแต่ฝรั่งเลยอยากเป็นคนไทยที่มีห้างเป็นของตัวเอง ก็เลยทำห้างชื่อว่าห้างนายเลิศขึ้นมาค่ะ ขวดทางด้านล่างที่เขียนว่าของห้างนายเลิศเนี่ย ก็เป็นขวดวิสกี้ที่เคยขายที่ห้างนายเลิศจริงๆรถเมล์ก็คือที่เห็นทางด้านหน้าก็เป็นรุ่นแรกๆเหมือนกัน ใช่นายเลิศก็นำเข้าเครื่องยนต์มาจากประเทศอังกฤษนะคะ
คิดถึงบ๊อบตันคิดถึง
พอเกษียณท่านชอบออกเดินทางมาก 70 ยังไปกาลาปากอสอยู่ ซึ่งสมัยนั้นเดินทางยากมากๆ ก็สะสมไม้เท้าเอาไว้ เราใช้ไม้จากโรงเลื่อยของนายเลิศเองที่กำลังทำอู่ต่อเรือเดินสมุทรอยู่ ไม้เหลือเป็นจำนวนมาก ท่านเลยเอาซี่ไม้เล็กๆเนี้ยค่ะมาต่อกัน โดยใช้สันไม้ในการต่อ เพราะฉะนั้นพื้นไม้อ่ะจะมาเหลือหนาเท่านี้เลย แต่ทางด้านส่วนนี้ค่ะ อย่างที่แจ้งว่าโดนระเบิดลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่2การปูไม้เลยเป็นแบบปัจจุบันคือปูธรรมดา ไม่ใช่เป็นแบบปาเก้ อันนี้ก็เลยเป็นร่องรอยปาเก้ยุคแรกๆในสยามเลย